ไง รู้แล้วใช่ไหม กูไม่รู้ วันนี้ตัวข้าฟ้าสดได้มารับบทดาวลาย
โอ้
ถึงลูกไม่รอลวดลายมันมาหมดความหมายเหมาะเมง จะเป็นพระเอกนี่แหละนอตัวผมก็พอเป็นได้ สุดที่รักจะแน่แค่ไหน มันยังห่างไกล ความเก่ง จะฆ่าสุดที่รักเพื่อพักเบรกแล้วไม่เป็นพระเอก เสียเอง
ไม่ครับส่องอาวุธได้ด้วยครับ
ฟังฟ้า สด น้องรัก
อืม
กูไม่ใช่น้องมึง ช่างเก่งนัก จริงไอ้น้องอยากให้ผู้ชมเขามองจ้องฝีมือไอ้น้อง มันเจ๋ง อยากส่งไปเป็น พระเอกแถวแถววิเวก วังเว
โอ้โหเอาครับ
ง
ระหว่างหญิงหนึ่งกับชายสอง วันนี้มึงตายแน่
ระวังตัวนะหลวงพ่อ
ไปซะ รู้ชะตากรรมอยู่ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องให้ออกแรงเดี๋ยวเหนื่อย สู้ไงกูต้องแพ้ มึงจำคำไว้ในโน่
โอ้โห
สักวันหนึ่งเนี่ยมึงต้องคานมายืมตังกู จำไว้ หางตาจะไม่มองเลย้
โอ เฮ้ยพี่น้องวกเวก
เฮ้ย นะ
ไหนบอกว่าไม่รักไงไม่รักเขาแล้วจะมาช่วยเขาไว้ทำไมล่ะ
ขอเดชะเอาหญิงก็ก้าวก็เอาหญิงไม่ฟังก้าวของฉันบ้างเลย ที่จริงแล้วนะกระหม่อมฉันมีเหตุผลของหม่อมฉัน ได้สัญญาเอาไว้
ไม่รู้ไม่ชี้
มานะ
ตามคำขอครับพี่น้องแอคซะด้วย
ขอโทษนะ ที่นี้เป็นชายไรคู่
ทำไมล่ะ
ได้โปรดเอ็นดูช่วยเป็นครู สอนหน่อยไม่รู้ทำไมต้องปล่อยใจ เลื่อนลอยแม่เอ๋ยที่คอยหาเพื่อน คู่ใจ
นักประพันธ์ ตันเสก ตรวจมาเช็ค ไม่เด็ก ไปได้ ไม่เคยเป็นครูใครจะไปรู้ หัวใจ ก็เอ่ยว่าใคร เขาทำให้ รำพัน
พี่มาเสนอให้เธอสนอง
ไม่อยากจะลองกลัวมองชีวัน
ขอฝากน้ำเสียงให้เธอสงสาร นะแม่เอ๋ยอย่ามาเยาะเย้ยให้อา
ฟังเสียงคารม
ย
ลวนเล หัวใจเคว้เคว้ แรงลิเก นั้นเชื่อไม่ได้
โอ้แม่คุณรักพี่คงอุ่นห
จริงหรือเปล่า
ัวใจ แม่เอ๋ยตายรักพี่นั้นไม่ รวนเร
อย่าลืมครับคืนวันพรุ่งนี้อนามัยเดิมบางครับเอารับรางวัลจากพี่ชายก่อนครับเดินทางมาจากจังหวัดปทุม คืนที่สิบสี่ในเมืองอยุธยาครับช่วงห้าโมงเย็นที่พาณิชย์ในในเมืองเลยครับและกลางคืนก็เลยวัดพนัญเชิงไปนิดหนึ่ง
พี่มาเสนอให้เธอสนอง
ไม่อยากจะลองกลัวมองชีวัน
ขอฝากน้ำเสียงให้เธอสงสาร นะแม่เอ๋ยอย่ามาเยาะเย้ยให้อา
ต้องมีคนอิจฉา
ย
สุดที่รักกับน้ำเพชรบ้างเนี่ย
หัวใจเคว้เคว้ แรงลิเก นั้นเชื่อไม่ได้
โอ้แม่คุณ
ขอบคุณค่ะ
กราบขอบคุณนะครับ
รักพี่คงอุ่นหัวใจแม่เอ๋ยตายรักพี่นั้นไม่ รวนเร